สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ อินก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ไปไหว้พระขอพรที่ วัดจุฬามณีกันนะคะ วัดนี้ก็จะเป็นวัดดังอีกวัดหนึ่งนะคะที่ สายมูไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะอินก็ มีแนวทางเล็กๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เผื่อว่าท่านใดชอบเนาะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ทุกคน ก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยนะคะ
ติดต่อได้นะครับที่กองอำนวยการนะครับส่วนใครเดินทางที่อยากจะได้ของ ตัวเลขโชคลาภธูปเสี่ยงทาย นะครับที่ทางกองอำนวยการที่ด้านหน้านะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนี้กำลังแปรรูปนะครับทำเป็นธูปเสี่ยงทายใช้เวลาเพียงไม่กี่ก้าวนะครับก็สามารถที่จะทำบุญได้นะครับราคา50 บาทนะครับราคา50 บาทหรือจะเป็นสิ่งเครื่องอาหารสีม่วงค้าขายติดต่องานติดต่อเรื่องก็ได้ใช้วาจาใช้คำพูดก็จะเป็นเครื่องของวัดจุฬามณีก็จะกราบไหว้เช่นกันนะฮะแล้วก็จะมีผงนะครับผงมงคลผงมงคลนี้ก็ทำจากดอกกุหลาบเช่นกันนะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะไปโรยบริเวณรอบบ้านนะครับกันสิ่งไม่ดีกันให้เป็นของมงคลได้เพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านท่านด้วยนะครับส่วนใครที่
ไหนของจิ๊บอ่ะ จิ๊บจุดแล้วเหรอ กำลังถ่ายคลิปให้อยู่
ร่วมบุญแล้วนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะท่านใดทำบุญขององค์ท้าวเวสสุวรรณ
เราไปตัดให้มันเร็วๆนะ ฮะแล้วก็ไปตัดให้มันแบบไวๆอ่ะ
5 ปีมงคลนะครับก็สามารถเดินมากราบไหว้ขอพร
ให้มันแบบว่าเหมือนแบบจุ๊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 บ
ขอความสำเร็จสมความปรารถนาได้อีกครั้งนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะจะมีกล่องนะครับในส่วนของกล่องอันนี้เป็นส่วนของการทำบุญนะครับเป็นส่วนของการทำบุญแล้วทางวัดมอบวัตถุมงคลมอบวัตถุ
กลับมาเดี๋ยวจำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้แล้วใคร
ก็สามารถทำบุญผ่านสแกน QR code ของทางวัดจุฬามณีโดยตรงได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินสดก็ได้สามารถสแกนได้เลยนะครับ กองประชาสัมพันธ์ของวัดจุฬามณียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับใครที่เดินทางเข้ามากราบไหว้ขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะฮะตั้งใจอธิษฐานให้ดีนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด3ปางเลยทีเดียวนะองค์แรกองค์สีขาวๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นองค์สีขาวทางด้านขวามือนะเป็นองค์แรกของเราถ้าสามารถที่จะเดินเข้าไปอธิษฐานได้เนาะ
ท่านไปไหนไม่รู้เนี่ย
ใครว่าจะติดต่อให้ร่วมบุญนะครับก็เรียนเชิญที่กองบริการได้เลยนะครับแล้วแต่ท่านจะทำบุญเลยนะเดี๋ยวทางวัดก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมอบให้กับท่านด้วยนะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับวัตถุมงคลของวัดก็จะ
ต้องมีที่อะไรนะ ต้องมีที่ดีๆแน่เลย ไปแอบคนเดียว
พิธีพุทธาภิเษกไม่ต่ำกว่า2 รอบแล้วทำบุญ 50 บาท
ไม่รู้ว่าหน้าไหน
60 บาทก็จะได้คาถาเรียกทรัพย์นะฮะหรือคาถาท้าวเวสสุวรรณใส่เคสโทรศัพท์นะหรือกระเป๋าสตางค์ได้เลยนะทำบุญ100 บาทแล้วก็มีให้เลือกเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นหลวงพ่อปีใหม่เป็นเนื้อผงนะครับข้างล่างเป็นหลวงพ่อโสธรข้างหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีแล้วก็มีผ้ายันผืนละทำบุญ100 บาทรับผ้ายัน เลือกได้ด้วยนะครับเลือกได้ด้วยนะส่วนกรอบเปล่า300 บาทนะครับ300 บาทก็จะได้เหรียญองค์เล็กนะครับรูปเศรษฐีเลี้ยงช้างและถ้ารองลงมาก็ทองแดงขัดเงาแล้วก็มีลายมือให้ด้วยนะครับมีลายมือและหาเหรียญเดียวที่ปู่จะให้โชคกับท่านนะหรือไม่ทำบุญ500 บาทนะครับก็จะมีให้เลือกแล้วเป็นผ้ายันใส่กรอบปี57สีแดงนะครับสีแดงแดงนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางวัดจุฬามณีโดยตรงเลยนะรวมไปถึงเจ้าอินมีโชคท่านก็สามารถเลือกได้นะครับจะทำบุญ500 บาทนะครับเลือกได้ตามปีมีโชคนะหรือว่าจะทำบุญ1,000 บาท เป็นเหรียญเนื้อเงินแท้นะฮะทรงจำปีเล็กเพื่อติดกรอบขาวหรือว่าจะเป็นกรอบใหญ่เลยถ้าอยากจะได้ไซส์ก็มาเลือกได้เลยขนาด 16 นิ้วไปถึง 24 นิ้วถ้าอยากสี5 7เด็ดแน่นอนนะเด็ดแน่นอนสีแดงมีฤทธิ์ติดบ้านติดร้านค้าติดโรงงานค้าขายเฮงเจริญรุ่งเรืองถ้าอยากถูกท่านสามารถทำบุญแล้วก็รับวัตถุมงคลตรงนี้ไปได้ด้วยนะครับหรือท่านจะทำบุญมากกว่านี้ก็จะมีให้ท่านเลือกเยอะแยะมาก
ให้ท่านได้เจอกับสิ่งดีๆนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับทำบุญบริจาคตามกำลังศรัทธาหยอดตรงตู้ด้านล่างได้เลยนะครับตรงช่องที่3นะนำจากสายพื้นที่ นะครับนอกจากนี้แล้วอานิสงส์ของการทำบุญถวายพระนี่
แรงๆดิ
นะครับก็ยัง
อีกเร็ว
ช่วยในเรื่องสติปัญญานะท่านใดที่กำลังศึกษาอยู่ นะครับ
เร็วจะหลุดแล้ว
นะอยากศึกษาแล้วนะครับให้ เข้าใจอย่างถ่องแท้เข้าใจง่ายๆนะถวาย สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา
ไปไหนมา
นะนอกจากการสัมผัสนะการมองเห็นนี่ก็คือ
อีกดิ
หนึ่งในสิ่งสำคัญในชีวิตเลยนะครับเพราะถ้าท่านใดที่
เอาลงไป
มองไม่เห็น
หนึ่ง ข้างบน
หมายถึงว่าพระสาวกผู้ใหญ่ 80 รูป
อะไรอ่ะสอง
เมื่อกี้ได้หนึ่งหนึ่งกับสอง
นะครับในสมัยพุทธกาลที่
จะเอาเรียงเลยหรือไง
ในการกำหนดนะให้มีจำนวน 80 รูปน่าจะมีเหตุผล
181
แสดงถึงความยิ่งใหญ่ความสวยงามและความสำคัญอันเกี่ยวข้อง
ไม่เอาไข่เหรอ ไข่อีกแล้ว ไข่ไงไข่
สัมพันธ์
ที่นี่วัด
กับความเป็นพระพุทธเจ้า
มา เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง
ก็เรียนเชิญได้นะครับทำบุญบริจาคตามกำลังศรัทธาหยอดตู้ด้านล่างได้เลยส่วนท่านใด นะอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพถวายหนึ่งองค์
ไม่มีอะไรเลย
นะ ตามหนึ่งชื่อเลย
โบก็ศูนย์ไง
นะครับกับพระอสิติมหาสาวก ก็ทำบุญเป็นเจ้าภาพ
เอาไข่วิ่งหนี
ท่านก็สามารถแจ้ง นะ
ไข่วิ่งหนีอีก
ติดต่อเบอร์ตรงป้ายด้านล่างได้เลยนะครับ จะมีรูปองค์พระอสิติมหาสาวกองค์จริงๆตั้งอยู่ด้านบน
นะคะ
นะครับ
แปด
เอาเลขอะไรอ่ะ
อย่างที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าเลย
ทำไมเป็นเลขคู่
ทองตั้งพนม
ก็เขาเป็นเลขคู่ให้อยู่แล้ว
นะครับ
อันนี้86
ทั้ง 80 รูปนะครับหรือท่านใดจะเป็นเจ้าภาพนะครับก็จะมี
เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม ได้แล้ว 860
รายละเอียดอยู่ด้านล่างป้ายนะครับเบอร์ติดต่อ
860 ว่าไปตอนนั้นมันไม่มีเลขก็คือไม่มีเลขนะ
นะ ติดต่อพระครูไพศาลกิจจาภรณ์นะครับหรือพระผู้ นะตามเบอร์อยู่ด้านล่างได้เลยก็คือ 098
ก็อันแรกไม่มีเลขไงก็ 86 อ๋อไม่ เลข9ก็ได้
ไม่รู้
วันที่16วันไหน
ได้แหละ
ใช่
ไม่หามก็เบิ้ล ไม่เบิ้ลก็หาม
ตัวนี้แหละ
ได้อยู่ สวยด้วย
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆดูแล้วชอบไหมคะเธอถ้าชอบก็ จัดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ว่ามา ฟันธงว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะคะแค่ว่าเป็นแนวทางในความชอบของแต่ละบุคคลเฉยๆนะคะ สิ่งไหนไม่ชอบก็อย่ารับมันมานะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังๆและก็มีความสุขมากๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ